สวัสดีครับ ผมผู้ชายขายฟอร์ดนะครับ อันนี้ก็อยู่บนรถ Next Gen Everest Bi Turbo สี่คูณสี่ นะครับผม อันนี้นะครับก็จะมาลองโหมดอ่า Adaptive Cruise Control นะครับ รักษาระยะห่างนะครับ พร้อมระบบ Stop and Go นะครับผม แล้วก็ระบบช่วยควบคุมทำงานนะครับ ให้รถอยู่ในช่องจราจรนะครับ สามตัวนี้ทำงานพร้อมกันนะครับ ทั้งสามระบบนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปแตะเบรกนะครับ คันเร่งนะครับ นี่นะไม่ต้องไปไม่ต้องไปแตะคันเร่งนะครับ เบรกก็ไม่ต้องไปแตะนะครับอันนี้อยู่ตรงช่วงโรงปูน พี ที ไอ นะครับ ลงเขามานะครับ กำลังจะไปสระบุรีนะครับ ตอนนี้เซตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แล้วเราก็จะวิ่งไปปกตินะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ด้านหน้านะครับ มีรถนะครับ สังเกตดูนะฮะ เราไม่ต้องไปแตะเบรกนะครับ รถจะควบคุมให้อัตโนมัตินะครับความเร็วก็จะลดลงนะฮะ เห็นไหมครับ รถก็จะเบรกจากข้างหน้านะครับ อันนี้อยู่ช่วงลงเขานะฮะ เท้านะครับ เท้าก็ไม่ได้ไปแตะอะไรนะครับ ข้างหน้าเบรกแล้วนะครับ ของเราก็ยังรักษาระยะห่างอยู่นะครับ จากรถข้างหน้านะครับ เวลาฉุกเฉินหรือกระทันหันอะไรเราก็เบรกอยู่นะครับ เพราะมีระยะอยู่นะครับผม จากรถข้างหน้านะครับ แต่นี้เราไม่ต้องไปกลัวครับ ระบบทำงานได้อัตโนมัติทั้งหมดนะครับผม เนี่ยฮะ พอข้างหน้าเร็วขึ้นนะครับ รถเราก็เร็วตามขึ้นนะครับเนี่ยนะครับ เท้าไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับโหมดนี้ทำงานพร้อมกันทั้งสามหมวดนะครับผม ก็คือรักษาระยะห่าง ระบบรักษาระยะห่างนะครับ ควบคุมความเร็วรักษาระยะห่างนะครับ แล้วก็ Stop and Go นะครับ แล้วก็ระบบควบคุม รักษาช่องทางนะครับ ทำให้รถไม่ออกนอกเลนนะครับผม พร้อมกับรักษาระยะห่างนะครับ แล้วก็ตัวตัวระบบรักษาระยะห่างควบคุมควบคุมความเร็วพร้อมรักษาระยะห่างนะครับ แล้วก็มีตัว Stop and Go เข้ามาให้ด้วยนะครับ กับรุ่นเก่าเนี่ย Adaptive Cruise Control เนี่ยครับ ก็จะทำงานแค่รักษาระยะห่างอย่างเดียวนะครับ รักษาระยะห่างแล้วก็ช่วยเบรกให้นะครับ ครับ กระบะคันนี้ช้านะครับ รถเราก็เลยช้าตามนะครับ นี่เราอยู่เลนกลางนะครับผม เปลี่ยนช่องมานะครับ นี่ฮะ ควบคุมง่ายขึ้นนะครับ ขับรถก็ง่ายขึ้นครับ อ่ะ เราเปลี่ยนไปเลนขวานะครับ เปลี่ยนเลนขวาปุ๊บนะครับ ช่องนี้ก็จะทำความเร็วขึ้นได้หน่อยหนึ่งนะครับ รถเราก็เร็วตามนะครับ ก็จะแซงกระบะคันนี้ได้แล้วนะครับ ทั้งๆที่คันเร่งเราไม่ได้ไปแตะนะครับ เบรกเราก็ไม่ได้เบรกนะครับ แล้วก็โหมดนี้ใช้ได้ยาวๆนะครับผม ไม่มี alert นะครับ ทางไกลนะครับ สบายมากครับ ใช้โหมดนี้ สนุกนะครับ ถ้าเราใช้ รู้จักทำความเข้าใจแล้วก็ใช้งานแล้วก็รู้จักใช้ประโยชน์จากระบบนี้นะครับ ในการขับขี่รถนะครับ จะทำให้เราเนี่ย ไม่เหนื่อยนะครับ ขับสบายนะครับ แล้วก็ไม่เมื่อยล้าด้วยนะครับ ขับสนุกครับ แต่ก็ที่สำคัญที่สำคัญนะครับ ก็คือต้องดูสายตาต้องดูต้องดูดีๆครับผม บางทีรถเราขับดีแล้วรถคันอื่นก็อาจจะมีปาดซ้ายปาดขวาอะไรเงี้ยครับ รถใหญ่ก็จริงนะครับ ทัศนวิสัยในการมองก็ชัดมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาด้านหลังนะครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้รถเราเริ่มห่างแล้วนะครับ เพราะข้างหน้าเขาเร็วไป รถเรารถเขาเร็วนะครับ เพราะรถเราตั้งไว้ที่แค่ร้อยสิบนะครับผม ถ้าเราอยากเพิ่มความเร็วขึ้นก็ได้นะครับ แค่กดเซตบวกนะครับ เราตั้งความเร็วขึ้นได้นะครับ นะฮะ สบายสบายครับ นุ่มนวล ช่วงล่างก็ดีครับผม smooth การเปลี่ยนเกียร์ smooth ครับ นะฮะ ครับผมก็ การทำงานทั้งสามระบบนะครับ ก็ เป็นแบบนี้นะครับทำให้เราเนี่ยครับขับรถได้สบายมากขึ้นสะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็สนุกในการขับขี่รถด้วยนะครับผม แล้วก็ ขับรถกับถนนนะครับผมขับรถนะครับ ก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับดูหลุมดูอะไรดีๆนะครับผม ดูรถดีๆนะครับ ไม่ประมาทครับปลอดภัยดีที่สุด สำหรับวันนี้ก็ มาให้ดูเท่านี้แหละครับเพราะว่า ระบบมันก็มีแค่นี้เราก็ใช้ยาวๆไปเลยครับลองเล่นกันดูนะครับสนุกครับ สวัสดีครับ